สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเลยเด้อ Homemade by Kaysone มาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดลาบหมูให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดทั้งลาบเลือดทั้งลาบบ่ได้ใส่เลือดพี่น้องโอเคให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเฮาก็มาลืบเอาแต่ซี้นมันนี่เนาะออกจากกันส่วนหนังเราก็เอาไปต้มโอเคหนังเราเอาไปต้มซะก่อนพี่น้องซี้นนี่แยกไว้เอาไปลวกพี่น้องโอเคใส่หม้อนี่มาต้มนำกันอีกซอยบางๆพี่น้องซี้นนี่ประมาณสามพาวครึ่งเนาะพี่น้องซี้นขามันเนาะซอยบางๆแล้วมาฝักจังซี่พี่น้องโอเคหลังจากเราฝักซี้นหมูแล้วเรียบร้อยพี่น้องแล้วก็ต้มเครื่องในมันนี่นะมันมีมันมี stomach and skin คั่วให้มันสุกพี่น้องโอเคใบขี้หูดมะเผ็ดซอยเนาะกับพุงกับหนังหอมบัวหอมป้อมหมากนาวหอมเสริมหอมแพรวพี่น้องหลังจากเราคั่วสุกแล้วเราก็เอามาใส่ชามนี้พี่น้องแล้วเราก็ปะไว้ให้มันเย็นก่อนพี่น้องให้อายมันออกเบิดก่อนหลังจากเราคั่วสุกแล้วเราไปปะให้มันเย็นเนาะเราก็เริ่มมาเฮ็ดตัวดิบอันนี้พี่น้องมีหนังมีพุงมันโอเคเอานี่ใส่นำจั่งแซ่บพี่น้องโอเคสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันสูตรข่อยโอเคใส่ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคั่นมะนาวเข้ากันโอเคโอเคหลังจากบีบมะนาวใส่แล้วเนาะแกะมันก่อนพี่น้องใส่อีกพี่น้องมะนาวให้มันออกส้มพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เนาะสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาแดกเนาะ ประมาณสองบ่วงพี่น้องน้ำปลาเนาะพี่น้อง ใส่ให้เต็ม หนึ่งบ่วงสะก่อน ลาบหมูเด้อพี่น้องเด้อนี่ แป้งนัวเนาะ เกลือใส่น้อยหนึ่งพี่น้อง โอเค กินให้มันเผ็ดๆพี่น้อง ข้าวคั่ว ประมาณสองบ่วงใส่ไปใส่มันได้พี่น้องเอ้ย เอาก็มาคั่น เข้ากันพี่น้อง ให้มันเข้าเนื้อเข้าในเนาะ โอเค หอมขึ้นมาเลยดิพี่น้องเอ้ย โอเค เอาคั่นมะนาวเฮาก็ซีมได้แล้วพี่น้องสำหรับผู้บ่กินดิบเด้ออันนี้เขาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ถ้าว่าผู้ผู้ใดกินได้ก็กินไปพี่น้องกินบ่ได้ก็บ่ต้องกินเนาะ เฮ็ดถ้าผู้ใดอยากเรียนเฮ็ดหั้นนะแซ่บแล้วพี่น้อง ชิมมาก่อนบัดนี้ อืม แซ่บพี่น้อง ใบขี้หูดเด้อนี่ ใบขี้หูดซอยข้อยเฮ็ดทั้งตัวสุกตัวดิบเนี่ยข้อยก็เลยครึ่งกันเนาะพี่น้อง หอมบัวกับหอมป้อมพี่น้อง โอเค หอมบัว หอมบัวปลูกอยู่หลังบ้านนะตัวน้อยๆอ่ะ วันนี้ผักบัวนี่เขาใส่หลายๆโลดพี่น้อง โอเค หอมป้อม คิดว่าคันผู้ใดแบบที่เคยกินดิบหั้นนะก็กินไปโลดพี่น้อง เพราะมักนาวเขาคั่นแล้ว อันนี้หั่นอยู่บ้านเฮาเขาเจ้ากินจังซี่เด้อพี่น้องเขาเจ้ากินดิบเด้ออยู่บ้านอยู่เมืองลาวเฮาหอมทั้งหัวสิงไคหอมทั้ง ผักหอมอีหยังต่างๆนานาพี่น้อง เลือดหมูเด้อ เทใส่พี่น้อง สำหรับผู้ที่มักลาบเลือดเด้อ ข้อยเห็นพี่น้องม้งเฮาคนหนึ่ง ข้อยเห็นเลาเฮ็ดลาบเลือดหั่น แล้วข้อยว่าโอ้ แต่อีตนเราเราอยากกินลาบเลือด แต่เราเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง โอเคเราก็เลยว่าเขาสิสอนให้เรารู้ นี่ค่ะเอาเลือดใส่จังซี่ โอเคคันผู้กินดิบหั่นก็กินจังซี่โลดพี่น้องถ้าผู้ใดกินสุกก็เอาไปคั่วเอาก็แซ่บพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้อยบ่กินแล้วจังซี่นะพี่น้อง ตั้งแต่อยู่บ้านเฮาหั้นกินพี่น้องเอ้ยข้อยกิน มาอยู่อเมริกาแล้วข้อยบ่กิน นี่เด้ ข้อยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อนี่เด้อแต่สำหรับข้อยข้อยสิเอาไปคั่วเอาพี่น้องโอเค แซ่บได้พี่น้อง แต่ว่าข้อยปรุงมันแซ่บแล้วบัดเราเอาไปคั่วมันก็สิออกหน้าตาเป็นแนวหนึ่งอีกพี่น้อง โอเค แซ่บเด้อพี่น้องเด้อลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ คนเข้ากันพี่น้อง เทสมันก่อนส้มบ่ใส่หน่วยหนึ่งมันส้มบ่มักนาวสีบ่ส้มปานใดดอกพี่น้องใส่หน่วยหนึ่งแล้วก็อีกเปียงหนึ่งพี่น้องผู้ใดมักส้มก็ใส่เป็นสองหน่วยเลยนะพี่น้องเอ้ยโอเคขาดเกลือบ่ได้พี่น้องเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยอาหารบ้านเฮามักน้อยมักหลายก็ใส่ปรุงแต่งเอาเองเด้อพี่น้องเด้อมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยมักเผ็ดอีกอะข้าวคั่วไปสอนจองโลดพี่น้องแป้งนัวมักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายพี่น้องเอกลักษณ์ของไผมันผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่น้ำปลาบัดนี้ประมาณนี้อ่ะบางเทื่อพ่อแม่พี่น้องบ่รู้จักตวงเนาะนี่บ่วงหนึ่งสองบ่วงปลาแดกหนึ่งสองสามเอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องถ้าบ่พอเราเติมอีกเนาะข้อยลืมเอาข่าใส่พี่น้องข่าเปียกข่าเปียกข้อยซื้อมาข้อยหลงหม้องไว้ข้อยบ่รู้ไว้อยู่ไสซ้ำพี่น้องก็เลยเอาข่าแห้งข้อยคั่วแล้วพี่น้องอันนี้ข้อยคั่วข้อยอบมาแล้วหอมหอมพี่น้องข้อยคั่วให้มันหอมๆแล้วค่อยมาบดเฮ็ดแบบนี้แฮ่งหอมพี่น้องหอมกว่าข่าสดเด้อโอเคอ่าคนเข้ากันบัดนี้โอเคแซ่บขนาดพี่น้อง perfect พี่น้องบ่ต้องตื่มหยังอีกบัดนี้โอเคมักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายพี่น้องต้องเฮ็ดถูกใจผู้กินเผ็ดบ่ได้โอเคแซ่บน้องแซ่บแซ่บเติมข่าแห้งอีกพี่น้องลืมจังหอม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บได้แล้วได้แล้วมาหอมแพ้วหอมเสริมพี่น้องแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยแหมแล้วเรียบร้อยพี่น้องลาบหมูเฮาโอเคเออทาดาพี่น้องบ่กล้ากินแล้วดิบนะพี่น้องเอ้ยผู้ใดกินได้ก็กินสำหรับผู้กินบ่ได้ก็เฮ็ดแล้วเราก็มาคั่วเอาพี่น้อง
โอ้โอ้ เรายัง